สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเกษตรความสุขอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่องเกษตรความสุขนะครับ จะพาทุกคนมาทำอาหารเสริมให้ไก่ไก่อารมณ์ดีกันนะครับ อันนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่กำลังตัดอยู่นะครับ
แตกไหมล่ะ
ทางเกษตรความสุขนะครับ ได้นำหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ มาปลูกไว้ ตั้งแต่เมื่อเริ่มเลี้ยงไข่ไก่เลยนะครับ อันนี้
ไก่แตก
ก็โตขึ้นเยอะแล้วก็ เขาขยายเยอะขึ้นนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ วิธีการนำไปให้อาหารไข่ไก่นะครับ เราเราต้องตัดแล้วก็นำไปหั่นนะครับ การตัดหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เราต้องตัดให้เหลือเฉพาะหน่ออย่างเดียวนะครับ อย่าให้เหลือใบนะครับ ทุกคน เพราะว่าถ้าเหลือใบไว้นะครับ ก็จะโตช้ามากๆนะครับ วิธีตัดก็ตัดให้ ใบหมดไปเลยนะครับ ทุกคน เพื่อให้เขาได้แตกไวขึ้นนะครับ วิธี การหั่นนะครับ ก็รวบเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็หั่นทีละเยอะๆนะครับ ทุกคน เพราะว่าถ้าหั่นทีละใบโหช้ามากนะครับ ก็การหั่น ให้ไก่ไก่ของเราได้กินนะครับ ทุกคนก็ หั่นให้เป็น ชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับ ทุกคน เพราะว่า ไก่เขาจะได้จิกง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ เวลาเขากินไปแล้วนะครับ ก็ย่อยง่ายขึ้นนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ทางฟาร์มนะครับ ขอแนะนำทุกคนเลยนะครับ ที่คิดจะเลี้ยงไข่ไก่นะครับ ก็ปลูกไว้ติดไว้นะครับ เพราะว่าเขา มีโปรตีนสูงนะครับ สูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนก็ สามารถนำมา ทดแทนหัวอาหารได้นะครับ นำมา ช่วยลดต้นทุนนะครับ ทางฟาร์มนะครับ บางมื้อก็จะนำไปผสมกับ อาหารมื้อหลักนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับที่มาให้ทุกคนได้ดู จะมาผสมเป็น อาหารเสริมนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินมานะครับ ว่าก็มีการปลูกอย่างแพร่หลายนะครับ ก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ แล้วก็การปลูกก็ง่ายนะครับ การดูแลก็ดูแลง่ายนะครับ เพราะว่าเขา เป็นหญ้านะครับ ทุกคนก็ รดน้ำนะครับ ดูแลวันละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ฝนตกนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเขานะครับ ครับต่อไปก็ จะเป็นส่วนผสม แหนแดงนะครับทุกคน แหนแดงก็ ทางฟาร์มนะครับได้นำมา เลี้ยงไว้นะครับนำมาปล่อยไว้ในน้ำนะครับก็ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงไก่ๆเหมือนกันนะครับ <coughs> ตอนนี้เขาก็ขยายเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ โตไวมากนะครับขยายไวมากนะครับทุกคนนะครับแหนแดงก็มีโปรตีนสูงเหมือนกันนะครับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน การดูแล แหนแดงนะครับทุกคนก็ ใช้มูลคอกนะครับ มาแช่ในน้ำนะครับ เพื่อให้เป็นอาหารของแหนแดงนะครับ แหนแดงก็จะโตได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนผสมต่อไปนะครับที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับที่กำลังหยิบขึ้นมานะครับก็จะเป็น เหยือกกล้วยสับละเอียดนะครับทุกคนก็ สับให้ละเอียดเพื่อให้น้องไก่ก็ได้จิกง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหยือกกล้วยหมักไว้นะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับทุกคนก็นำมาใช้ได้นะครับ การหมักเหยือกกล้วยนะครับเราก็ สับเหยือกกล้วยให้ละเอียดนะครับแล้วก็หมักนะครับกับ กากน้ำตาลนะครับแล้วก็เกลือเม็ดนะครับทุกคน แล้วก็นะครับเราก็จะผสมนะครับทั้งสามอย่าง เข้าด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น หญ้าหวานอิสราเอลนะครับแล้วก็เหยือกกล้วยนะครับ แล้วก็แหนแดงนะครับทุกคนสูตรนี้คือเป็นสูตรอาหารเสริมของทางฟาร์มเป็นประจำเลยนะครับทุกคน ก็น้อง ไก่ของเรานะครับ ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับเขาชอบกินมากๆนะครับทุกคน ก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก็ อันนี้เป็นสูตรบอกเลยทุกคนไข่ดกมากๆนะครับทุกคนก็ ตอนนี้ไก่ อารมณ์ดีของทางฟาร์มก็อายุตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมานะครับตั้งแต่รับมาเลี้ยงก็อยู่ที่ประมาณสี่เดือนกว่าแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาให้อาหารเลยนะครับอาหารเสริมช่วงบ่ายนะครับ ก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับการให้อาหารเสริมช่วงบ่ายนะครับ ทางฟาร์มนะครับก็ จะปล่อยเขาตลอดทั้งวันเลยนะครับถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะครับ แต่ช่วงแรกๆนะครับก็ทางฟาร์มก็ไม่ค่อยกล้าปล่อยเหมือนกันนะครับ แบบปล่อยเขาทั้งวันนะครับ ช่วงแรกๆเอามาเลี้ยงก็ปล่อยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับช่วงที่เราให้อาหารเสริมนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับทางฟาร์มก็จะเริ่มปล่อยเขาเยอะขึ้นนะครับปล่อยเขาตั้งแต่
เพื่อนก็กิน
ช่วงสายๆนะครับจนถึงตอนเย็นเลยนะครับ
มันลงของ
จนถึงตอนค่ำจนเขาเข้า เข้าเล้าเองนะครับเข้าโรงเรือนของเขาเองเพื่อจะเข้าไปนอนนะครับทุกคน ก็อันนี้เป็น ฟาร์มนะครับเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีเป็นฟาร์มทดลองของช่องเกษตรฟาร์มสุขเลยนะครับ เพื่อทดลองเลี้ยงดูนะครับว่าเราสามารถเลี้ยงได้ไหมแล้วก็ มันจะมีกำไรหรือว่าจะขาดทุนไหมนะครับทุกคน อันนี้ก็ น้องไก่นะครับหนึ่งตัวนะครับเขาก็กำลังจะไข่เลยนะครับทุกคน หลังจากให้อาหาร ช่วงบ่ายนะครับ ทุกๆวันนะครับทางฟาร์มเกษตรความสุขก็จะมาเก็บไก่ไก่นะครับเป็นรอบที่สองนะครับ วันนี้รอบเช้านะครับก็เก็บไปแล้วสองฟองนะครับทุกคน ก็นี้เดี๋ยวมาเก็บรอบบ่ายกันครับรอบสุดท้ายของวันนะครับก็จะเป็นรอบบ่ายที่น้องไก่เขาน่าจะไข่ครบทุกตัวแล้วนะครับ ก็เป็นเปลือกไก่ที่หนานะครับ เพราะว่าน้องไก่ของเรานะครับได้รับโปรตีนสูงแล้วก็มีแคลเซียม สูงนะครับก็ช่วยบำรุง การไข่นะครับแล้วก็ประโยชน์ของไข่ไก่ก็เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าทางฟาร์มนะครับเลี้ยง แบบ เป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับทุกคนก็จะมีให้หัวอาหารนะครับแล้วก็เป็นอาหารเสริมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ทางฟาร์มนะครับจะไม่ใช้สาร เร่งไข่ดกนะครับหรือว่า สารเร่งไก่ฟองโตนะครับทุกคนก็จะให้เขาไข่ตามธรรมชาตินะครับ ก็เราก็ให้เป็นอาหารเสริมอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ อันนี้ก็ไก่ไก่ก็มีอยู่ยี่สิบหกตัวนะครับทุกคน นะครับ เมื่อเช้าก็เก็บไปแล้วสองฟองนะครับมีแต่ลูกสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้ทางฟาร์มนะครับเลี้ยงไข่ไข่มาได้นะครับ สี่เดือนกว่าแล้วนะครับก็ ไก่ไก่ต่อวันนะครับที่เก็บมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับ ออยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคน นะครับ ต่อวันนะครับก็ตอนนี้ไก่ยี่สิบหกตัวบางวันก็เก็บได้ยี่สิบสองฟองนะครับหรือว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ฟอง นะครับ สูงสุดก็ยี่สิบห้าฟองนะครับเรายังไม่เคยเก็บได้ยี่สิบหกฟองนะครับ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า ไก่ไก่ของเรานะครับไก่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับ เฉลี่ยทั้งเดือนนะครับ ต่อวันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ฟอง ยี่สิบสอง ฟองนะครับ หรือ ยี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ ทุกคน ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ฟองนะครับ เฉลี่ยต่อ ต่อวันนะครับ ถ้าทั้งเดือนนะครับ จำนวนที่เก็บได้ทั้งเดือนนะครับ ทุกคน ก็ถือว่า มีกำไรเยอะพอตัวเลยนะครับ ทุกคนนะครับ สำหรับการทดลองเลี้ยงรอบแรก นะครับ สำหรับเกษตรฟาร์มสุขนะครับ ก็อันนี้ไก่ไก่ที่เก็บได้นะครับ สีสวยมากนะครับ ทุกคน ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ เปลือกเขาจะหนามากนะครับ ก็ ฝากทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องใหม่ๆนะครับ จะมาอัปเดต เพิ่มเติมนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ